สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สาระน่ารู้เป็นเรื่องของนามสกุลคนโคราชนะคะ เรามาเปิดนามสกุลยอดฮิตคนโคราช พอได้ยินนามสกุลนี้ รู้เลยว่าชาวโคราชแน่นอนค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราถึงเห็นนามสกุลบางนามสกุลแล้วรู้เลยว่าเป็นคนโคราช หรืออยากรู้ไหมว่านามสกุลที่เราเคยเห็นหรือได้ยินมีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็มีที่มาที่ไปอย่างไรบ้าง บทความนี้ก็จะพาคุณไปไขปริศนาเหล่านี้ พร้อมทั้งรวบรวมนามสกุลยอดฮิตของชาวโคราชมาฝากกันค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆได้รู้จักและเข้าใจถึงความเป็นมาของชาวโคราชมากยิ่งขึ้นค่ะ เด็กรุ่นใหม่บางคนอาจจะไม่รู้จักนะคะว่าโคราชคือจังหวัดอะไร จังหวัดโคราชเหรอ <laughs> คือจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คนโคราชก็คือคนที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะคะ เราก็จะเรียกว่าคนโคราช ส่วนท่านใดที่อยู่อำเภอ คอนบุรี ก็จะเรียกว่าคนคอนบุรี อยู่อำเภอปากช่องก็จะเรียกว่าคนปากช่องคงเข้าใจนะคะ ถ้าบอกว่าคนโคราชนะคะ ก็คือคนในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ เปิดนามสกุลยอดฮิตของคนโคราชนะคะ ถ้าอยู่ในเขตอำเภอเมือง คือตำบลในเมือง คำลงท้ายในเมือง ตัวอย่างเช่น ก้อนในเมือง งามในเมือง ล้อมในเมือง เถียนในเมือง พูนในเมือง ชำนาญเมือง ถนอมโพกลางนะคะ ถ้าอยู่ตำบลโพกลาง คำลงท้ายนามสกุลน่ะนะคะ ก็จะเป็น มีคำว่าโพกลางด้วย ตัวอย่างเช่น เวทโพกลาง เลิศโพกลาง ดังโพกลางนะคะ ถ้าอยู่ตำบลหัวทะเล คำลงท้ายก็จะมีคำว่าทะเลนะคะ อย่างเช่นนามสกุลจาบทะเล พุทธทะเล สาทะเล หานทะเล เกิดทะเล โยงทะเลนะคะ ส่วนตำบลมะเริงก็จะลงท้ายคำว่ามะเริงนะคะ ตัวอย่างเช่นนามสกุลจอมมะเริง ศรีมะเริง เรืองมะเริง รอดมะเริงนะคะ ตำบลพุทธา คำลงท้ายก็จะมีคำว่าพุทธา อย่างเช่น นามสกุลดีพุทธา ใบพุทธา รากพุทธา นวลพุทธานะคะ ตำบลพลกลังก็จะลงท้ายด้วยพลกลังนะคะ ตัวอย่างเช่น นามสกุลสดพลกลัง เดชพลกลัง นบพลกลัง สว่างพลกลัง ประเสริฐพลกลัง เนียนพลกลังนะคะ หรือจะเป็นด้วงพลกลังนะคะ ส่วนใครที่อยู่ตำบลปุใหญ่ คำลงท้ายก็จะมีคำว่าปลุ ตัวอย่างเช่น สีปลุ สินปลุ บรรจงปลุ เข็มทองปลุ ส่วนตำบลบ้านใหม่ค่ะ ก็จะลงท้ายด้วยสกุลใหม่ ใสใหม่ ลิศใหม่ ปานใหม่ นามใหม่นะคะ แต่ต้องมีคำว่าใหม่ ต่อท้ายนามสกุลนะคะ ถ้าใครอยู่ตำบลโคกสูงนะคะคำลงท้ายโคกสูง ตัวอย่างเช่นนามสกุลแววโคกสูง ร่มโคกสูง โนนโคกสูง ถิ่นโคกสูง ดาวโคกสูงนี่เราก็จะรู้เลยนะคะว่าเป็นคนที่อยู่ตำบลโคกสูงค่ะ ส่วนตำบลโคกกรวดนะคะคำลงท้ายก็คือโคกกรวด ตัวอย่างเช่น นามสกุลกิ่งโคกกรวด กูบโคกกวดนะคะตำบลจอหอก็จะลงท้ายด้วยคำว่าจอหอ เช่น เกิดจอหอ แก้วจอหอ พักดีจอหอ นินจอหอ ยนจอหอนะคะ ส่วนใครที่อยู่ตำบลนาโพก็จะลงท้ายด้วยโพนะคะ อย่างเช่น นามสกุลบ้านโพ ยุ้งชุมโพ อยู่โพ นอนโพ แก้วโพ ชีโพนะคะ ส่วนใครอยู่ตำบลบ้านโคกกรวดก็จะลงท้ายคำว่าโคกกวดนะคะ เช่น นามสกุลโมโคกกวด ดีโคกกวด เทียนโคกกวดค่ะ ตำบลบ้านเกาะนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยคำว่าเกาะ ดังนั้นแล้วก็จะมีนามสกุลจำเกาะ จอมเกาะ ในเกาะ แจบเกาะ งัดเกาะ แพทย์เกาะ พุ่มเกาะนะคะ อื่นๆนะคะ ที่ลงท้ายด้วยเกาะ ส่วนตำบลหมื่นไวยก็จะลงท้ายคำว่าหมื่นไวย อย่างเช่น อินโมหมื่นไวย แจ้งหมื่นไวย ในหมื่นไวย พงหมื่นไวยนะคะ สีหมื่นไวย จูหมื่นไวย ส่วนใครที่อยู่ตำบลพะเนาก็จะลงท้ายนามสกุลด้วยคำว่าพะเนา ตัวอย่างเช่น จันขาวพะเนา เสือมาพะเนา ดีนวลพะเนานะคะ ส่วนใครที่อยู่ในตำบลหนองจบก ก็จะลงท้ายด้วยจบกนะคะ อย่างนามสกุลไกลจบก เจริญจบก โคกจบก แย้มจบกนะคะ ไปที่อำเภอปักธงชัยกันบ้างค่ะ ใครที่อยู่ในอำเภอเมืองปัก ก็จะคำลงท้ายด้วยคำว่าเมืองปักนะคะ อย่างฉัดเมืองปัก ร่มเมืองปัก อยู่ตำบลตะคุก็จะลงท้ายด้วยคำว่าตะคุนะคะ อย่างเช่นเลิศตะคุ เจริญตะคุ ตำบลตะขบก็จะต้องลงท้ายด้วยตะขบ อยู่ตำบลงิ้วก็ลงท้ายด้วยฉิมพลีนะคะ อย่างแววฉิมพลี ผลฉิมพลีอย่างเงี้ย อย่างตำบลตะขบก็จะเป็นบนตะขบ งามตะขบ ลอยตะขบนะคะ ใครอยู่ตำบลบ้านตูมนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำลงท้ายด้วยคำว่าพรหมราช อย่างเช่นขำพรหมราช เดชพรหมราชนะคะ ตำบลสแกราชลงท้ายด้วยคำว่ากิ่ง ตัวอย่างเช่น ไฟกิ่ง ระวังกิ่ง รวยกิ่ง ดีกิ่งค่ะ ตำบลดอนนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยคำว่าดอน อย่างตัวอย่างนามสกุลขอดอนนะคะ นอดอน บินดอน ไกลดอน แขดอน ตำบลสำโรงก็ลงท้ายด้วยสำโรง ตำบลบ้านจะโป๊ะนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยจะโป๊ะ เช่น ผันจะโป๊ะ ฉุนจะโป๊ะ สำราญจะโป๊ะนะคะ บ้านหนองผักแว่นก็จะลงท้ายด้วยคำว่าผักแว่น อย่างเช่นนามสกุลสีผักแว่น กินผักแว่น แอมผักแว่น แช่มผักแว่นนะคะ ส่วนบ้านที่ลงท้ายด้วยจังหรีดนะคะ ก็จะเป็นคำลงท้ายคำว่าจังหรีด อย่างเช่น จิ๋วจังหรีด แอบจังหรีดนะคะ ส่วนอำเภอโนนไทยนะคะ เดิมชื่ออำเภอสันเทียค่ะ อำเภอ3อำเภอโนนไทยนะคะเดิมชื่ออำเภอสันเทียคำลงท้ายสันเทียอย่างเช่น โกนสันเทียดอกสันเทียอะไรอย่างเงี้ยนะคะนามสกุลที่ต่อด้วยคำว่าสันเทียเนี่ยให้เรารู้เลยว่าอยู่3อำเภอที่โนนไทยนะคะส่วนตำบลค้างพลูก็จะลงท้ายด้วยค้างพลูนะคะส่วนตำบลพังเทียมก็จะลงท้ายนามสกุลด้วยคำว่าพังเทียมนะคะตำบลด่านจากลงท้ายด้วยคำว่าด่านจากอาจจะเป็นมณีด่านจากไหลด่านจากอะไรอย่างเงี้ยตำบลสายอลงท้ายด้วยสายอนะคะอย่างเช่นโลกสายอห่วงสายอเงินสายอตำบลกำปังก็จะลงท้ายด้วยกำปังนะคะนามสกุลก็จะเป็นเสงกำปังใสกำปังอะไรต่างๆที่ลงท้ายด้วยกำปังนะคะถ้าอยู่ตำบลพันดุงคำลงท้ายก็จะเป็นพันดุงนะคะอย่างเช่นนามสกุลโมพันดุงเกพันดุงนะคะก็ลงท้ายด้วยพันดุงค่ะไปที่อำเภอสูงเนินนะคะก็จะลงท้ายด้วยคำว่าสูงเนินทั้งหมดค่ะอย่างเช่นนามสกุลหวานสูงเนินเกี้ยวสูงเนินไขสูงเนินรอสูงเนินอาจสูงเนินทิพย์สูงเนินนะคะคือจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าสูงเนินอำเภอสีคิ้วก็เช่นเดียวกันค่ะเดิมเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอจันทึกหรือเมืองจันทึกฉะนั้นแล้วนามสกุลนี้ก็แพร่ไปจนถึงปากช่องนะคะซึ่งเคยเป็นหมู่บ้านหนึ่งของอำเภอจันทึกนามสกุลของคนที่นี่จึงลงท้ายว่าจันทึกนะคะฉะนั้นแล้วใครที่อยู่อำเภอสีคิ้วไปจนถึงปากช่องนู่นส่วนใหญ่เลยไม่ใช่ส่วนใหญ่ละนามสกุลจะต้องลงด้วยคำว่าจันทึกอย่างเช่นนามสกุลแถวจันทึกแอบจันทึกโกดจันทึกสีจันทึกเหมจันทึกวงจันทึกนะคะส่วนอำเภอโชคชัยกันบ้างนะคะเดิมอำเภอโชคชัยนี่ก็คืออำเภอกระโทกส่วนท้ายของสกุลจึงลงท้ายด้วยคำว่ากระโทกนะคะที่อำเภอนี้มีลักษณะเฉพาะในการตั้งนามสกุลคือจะตั้งเรียงลำดับอักษรตั้งแต่กอไก่ถึงทอธงตามระยะห่างจากตัวที่ว่าการอำเภอก็เริ่มจากกอไก่ซึ่งก็จะอยู่ใกล้อำเภอที่สุดค่ะถ้าใครมีนามสกุลเป็นอักษรฮอนกฮูกเช่นหุยกระโทกแสดงว่าบ้านเนี่ยอยู่ไกลจากตัวอำเภอสุดกู่นะคะฉะนั้นแล้วการตั้งนามสกุลเช่นนี้ท่านว่ามีประโยชน์สำหรับการปกครองพื้นที่ค่ะตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนามสกุลแหวนกระโทกกิ่งกระโทกทองกระโทกเวยกระโทกมองกระโทกอะไรอย่างเงี้ยนะคะไข่กระโทกคือเขาก็จะเริ่มจากแต่กอไก่นะคะอยู่ในเมืองถัดออกไปหน่อยก็เป็นขอไข่คอควายงองูเป็นถึงฮอนกฮูกตาโตนี่คืออยู่ไกลมากนะคะอยู่ไกลมากก็ให้เป็นที่รู้กันนะคะนี่คือการตั้งนามสกุลของอำเภอกระโทกหรืออำเภอโชคชัยในปัจจุบันค่ะอำเภอจักราชนะคะก็จะมีตำบลทองหลาง คำลงท้ายทองหลางนะคะ นามสกุลก็จะเป็นดีทองหลางโลทองหลาง คือนามสกุลก็จะลงท้ายด้วยทองหลาง ส่วนตำบลหนองงูเหลือมก็จะลงท้ายด้วยงูเหลือมนะคะ อย่างเช่นไตรงูเหลือม บาทงูเหลือมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตำบลศรีสุขก็จะลงท้ายนามสกุลด้วยคำว่าศรีสุข เช่นข้าวศรีสุข วิไลศรีสุข จันทร์ศรีสุขนะคะอำเภอพิมายนะคะคำลงท้ายอำเภอพิมายและการค้าตัวอย่างเช่น โชติพิมาย ทองพิมาย พงพิมาย การพิมาย เก่าพิมาย เร่งพิมาย หรือจะเป็นเสมาพิมาย ค้าขายค้าคล่องเก่งค้าสืบค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือลงท้ายด้วยพิมายหรือลงท้ายด้วยคำว่าการค้านะคะสำหรับชาวอำเภอพิมาย ส่วนอำเภอด่านขุนทดค่ะคำลงท้ายขุนทด ชนะและโคกรักค่ะนะคะ นั่นคือคำลงท้ายของนามสกุล เช่นเมฆขุนทด ใบขุนทด ไกลขุนทด หรือจะเป็น พันชนะเพียงชนะ ดีชนะ ภูมิโคกรัก ใสโคกรัก นี่คือนามสกุลของอำเภอด่านขุนทดนะคะ ไปที่อำเภอโนนสูงค่ะ รวมอำเภอขามสแกแสงด้วยนะคะ เดิมเรียกว่าอำเภอกลาง ดังนั้นแล้วก็จะมีคำลงท้ายนามสกุลว่ากลาง อย่างเช่นเล็กกลาง แนมกลาง หวังแอบกลาง มุ่งกลาง ขอแนบกลาง กลางล่มกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ลงท้ายด้วยกลางนะคะ คือคนอำเภอโนนสูงแล้วก็ขามสแกแสงค่ะ ส่วนอำเภออ๋ออีกนามสกุลหนึ่งก็ลงท้ายว่าจันอัดนะคะ อย่างเช่นเจ๊กจันอัด ไกลจันอัด บัวจันอัดนี่ก็อยู่ขามสแกแสงกับอำเภอโนนสูงเช่นกันค่ะ ส่วนอำเภอบัวใหญ่นะคะ เดิมทีก็เรียกอำเภอนอก ดังนั้นแล้วคำลงท้ายนามสกุลจึงใช้คำว่านอก เช่น นามสกุลสีนอก ดอนนอก กระโทกนอก สูงนอก สงนอก ปานนอกนะคะ ส่วน อำเภอคอนบุรีค่ะ ก็จะลงท้ายด้วยคำว่าคอนบุรี เช่น นามสกุลอาบคอนบุรี เสียวคอนบุรี พลอยคอนบุรี กรอนคอนบุรี เทียมคอนบุรี จรคอนบุรี มันคอนบุรี แล้วก็หมอกคอนบุรี แล้วก็อีกหลาย ๆ คอนบุรีนะคะ ก็เป็นสาระน่ารู้นะคะ นามสกุลคนโคราช เอามาฝาก FC ทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปหน้ากับสาระดีๆ เรื่องราวดีๆ มากมายหลากหลายนะคะ บางครั้งก็เป็นเรื่องลึกลับแปลกประหลาดที่ยังหาคำตอบคำอธิบายไม่ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวใกล้ตัวนะคะ อย่างวันนี้เป็นเรื่องของนามสกุลคนโคราช เป็นนามสกุลที่ได้ยินนามสกุลนี้รู้เลยว่าเป็นชาวโคราชแน่นอน เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ